สวัสดีครับเพื่อนเฟซทางด้านไลน์นะครับวันนี้เครื่องซักผ้าฮิตาชินะครับ ไฟไม่เข้าเครื่องครับ ทีนี้ ผมก็เลยถอด ตัวนี้มา test ดูนะครับ ว่า เจ้าตัววาล์วเปิดน้ำใส่เครื่องนี้มันเสียยังนะครับ เพราะว่า เวลาเรากดสตาร์ทกดเปิดแล้วกดสตาร์ทมันน้ำมันไม่ไหลเข้านะครับ ผมก็ ใช้มิเตอร์ดิจิตอลนะครับ ก็ ตั้งไปในย่านโอห์มตัวกลมๆนี้ครับ แล้วก็ของผมจะเป็น รีเซ็ตไปที่โอห์มนะครับ ครับตัวนี้ครับ พอรีเซ็ตไปที่โอห์มเสร็จนะครับ เราก็จะมาวัดดูนะครับว่า ค่าโอห์มมันได้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ค่าโอห์มมันอยู่ 0.5 นะครับ มี 2 ตัวนะครับ เป็น น้ำยาปรับผ้านุ่มกับ ตัวเปิดน้ำนะครับ แล้วก็วัดจิ้มไปสองขาขั้วไหนก็ได้นะครับ ไม่มีบวกลบเนาะ ค่าที่ได้ 0.4.92 นะครับ ตัวนี้ 4.92 ลองมาอีกตัวหนึ่งครับข้างๆกันดู นี้ค่าที่ได้เท่าไหร่ ค่าที่ได้ 5.05 นะครับ ก็ใกล้เคียงนะครับ ถือว่า ค่าโอห์มได้นะครับ ไม่เสียเนาะ ตัวนี้ไม่เสียนะครับ ตัวนี้ราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับ ถ้าเสียมันก็ต้องไปซ่อมราคาหลายบาทอยู่ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าเราไม่มีมิเตอร์เราก็ไปหาปลั๊กไฟนะครับแบบนี้นะ ตัวนี้เราต้องเสียบไฟนะครับ ถึงจะรู้นะครับ ก็ แล้วก็ อันนี้สาธิตให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ มันจะมีสองข้างครับ ข้างไหนก็ได้นะครับ เราก็ใส่ สายไฟนะครับ ทำให้มันเส้นเล็กๆ ให้มันหยอดเข้าไปในรูได้ นี่คือการ test ง่ายๆสำหรับ test อะไหล่เครื่องซักผ้าว่าเวลาน้ำมันไม่ไหลนะครับ บางที ตัวนี้อาจจะเสียนะครับ หรือสายอาจจะขาด หรือวงจร อาจจะเสียไปแล้วก็ได้นะครับ แล้วก็มา test กันดู ผมก็จะพัน เข้าไปในรูนะครับนี่ แล้วก็ พันอย่าให้มันหลุดนะครับ เดี๋ยวมันกระเด็นมาใส่กันนะ ตัวนี้ไฟ 220 ไฟบ้านเรานี่แหละครับ เพราะว่าไฟมันต้องจ่าย 220 เข้ามานะครับ ก็ใส่เข้าไปในรูให้แน่นๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่รับชมช่องเกษตรศาสตร์ในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝาก หลายๆคลิปนะครับก็ไม่ยาวหรอกครับเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าเน้นวิธีการแล้วก็ จุดเสียไปเลยนะครับว่าเราจะเทสกันยังไงนะครับเวลาเครื่อง มันเสียนะครับ นี่ครับประมาณนี้ครับ ก็ให้มันแน่นๆไว้นะครับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ลองเสียบปลั๊ก ใส่รองเท้าด้วยนะครับแล้วก็อย่าจับ บริเวณนี้นะครับอย่าเผลอนะครับ แล้วก็จับที่เป็นยางนะครับอย่าไปจับตรงเหล็กตรงนี้นะครับ มันไม่ช็อตหรอกครับแต่ว่าเราป้องกันไว้เฉยนะครับนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับ เสียบปลั๊กเสร็จนะครับมันจะดังอื้ดที่มือนะครับเราสังเกตได้นะครับและมันจะสั่น สั่นเรารู้เลยว่า เจ้าตัวนี้นะครับมันทำงานนะครับเพราะว่ามันจะดิ้นที่มือนะครับปื๊ดอย่างนี้ครับ ครับมันจะดิ้นครับต้องจับถึงจะรู้นะครับ ถ้ามันดิ้นแสดงว่า มันทำงานได้นะครับแล้วก็ไม่เสียนะครับเราก็ทำการ ถอดปลั๊กออกนะครับแล้วก็ลองมาเทสอีกตัวหนึ่งข้างๆกันนะครับทำดิ้นทั้งสองข้าง ก็แสดงว่า ไอ้เจ้าตัววาล์วตัวนี้นะครับใช้งานได้ปกติอยู่ไม่เสียนะครับเราก็ไม่ต้องไปซื้อมาใหม่แล้วก็ไปเทสที่สายไฟ ว่าสายขาดหรือเปล่านะครับหรือว่าแผงวงจรมันเสียหรือเปล่านะครับอันนี้คือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากนะครับวิธีการ เทสนะครับวาล์วปิดเปิดเครื่องซักผ้านะครับ แต่ละรุ่นก็เหมือนกันครับมันจะมีแค่2ขา220เข้านี้เลยไฟบ้านนะครับถ้ามันเสีย ถ้าเราป้อนไฟเข้าไปถ้าเกิดมันนิ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นแสดงว่า สายไฟข้างในมันอาจจะขาดหรืออาจจะเสียไปแล้วนะครับเราก็ไปหาซื้อมาใหม่โดยการนำตัวนี้นะครับ ไปด้วยนะครับแล้วก็ไปเทียบรุ่น เปลี่ยนแล้วก็ลองใส่เข้าไปได้เลย นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จบแค่นี้นะครับเพราะว่า เทคนิคในการ วัดเสียไม่เสียนะครับง่ายๆเนาะเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาฝากเพื่อนๆอีกนะครับ เพื่อนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดติดตามด้านล่างด้วยนะครับแล้วกดรูปกระดิ่งไว้ด้วย ด้านขวามือด้านฝั่งนี้นะครับ ก็ กดรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเวลาคลิปหน้าผมลงไปเพื่อนๆจะได้เห็นอีกนะครับก็เอามาฝากเรื่อยๆนะครับจนกว่าเพื่อนๆจะทำได้แล้วก็ทำเป็นอาชีพหรือจะทำ ซ่อมของตัวเองได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับถึงเวลาไปแล้วครับจุงกาสวัสดีครับ